สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวกับอีหยังกินข้าวกับน้ำพริก ผักต้ม น้ำพริกปลาทูกับปลาดุกจ้า ปลาทูกับปลาดุกปนกันน้ำพริกข่อยพริกผง
นี่น้องเข้ากล้อง
แล้วก็มีแกงมะรุมแล้วก็มีตูดไก่ทอด แล้วก็มีย่างปลาดุก เหลือจากเด็กนักเรียนกินเมื่อเช้านี้
กินได้ไหม
อะไรอ่ะ เออ มาพี่น้องมา
ผักใช่ไหม
กินข้าวน้ำกันจ้ะ
ผักใช่ไหมไปเลย อืม ล้ม ขึ้นมากินเนี่ย
จวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ จวดจวดแซ่บแซ่บ
ไร ปิ้งทำอะไรกัน
อะไรของเดียกระเด็นกระดอนไปหมดเลยเอาหยิบไปแม่จะทำกับข้าว
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนะจวดจวดน้ำกันจ้ะ น้ำพริกปลาทูข่อย ไว้ตรงนี้ มันใกล้หลายมันจะไม่เห็นไอ้นั่นมันจะไม่เห็นผักต้มค่อย เนี่ย มันจะไปเห็นผักต้มไหม อันนี้ผักต้มผักกาด ผักกาดอะไรก็ไม่รู้ผักกาดหินละมั้ง ผักกาดหินแล้วค่อยว่า จวดจวด
อะไร วิ่งทำไม
ปลาทู ไก่ กินบ่ได้พี่น้อง <laughs> ข่อย โอ้ย เป็นตาเลือโตนซาดตัวเอง ได้แต่เห็น ได้แต่เห็นได้แต่คำดูกินไม่ได้ โอ้แกงมะรุมเสียดายจังเลย ต้องต้มไข่ไปให้ยายทวดอีกเดี๋ยวยายทวดท้องเสีย
น้องกินหมด
เอาใหม่ลูก ตักเอาใหม่เลยสิ
กวางผัดเยอะไหมกวาง
ไม่ดีจ้า
กวางผัดบวบเยอะไหม
ไม่เยอะ
เออ
ก็มีอยู่อันเดียว
เหรอ
ต้องเป่า ปิ้งนะ นี่ไงน้องไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วหรอ
แม่ อะไร
หืม อะไรวะ
กินอันนี้อ่ะกินอันนี้อ่ะ
อร่อย
เปิดแล้วนะ
ปลาดุก หรือว่า เออ
กินน้ำลูก
กินแล้วคืออะไร
กินแล้วเหรอได้ กินแล้วได้
น้องกินได้ไหม
ชี้เอาให้น้องดูเหรอ
ไม่ได้ให้น้องดู
ทำไมถึงน้องถึงรู้ว่ากิน
ไม่รู้
แน่ใจว่าไม่ได้เอาให้น้องดู
หืม อืมฟ้า
รู้ได้ไงวะ
ฟ้าตื่นยังว่า หืม ฟ้าตื่นยังว่าก๊อกก๊อก มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บจวดจวด กั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว กินให้เดียดูกินให้เดียดูกินให้เดียดู
หวานไม่ขม
เป็นเยลลี่มันเป็นเยลลี่มันเป็นเลนเยลลี่เนี่ยดูดิ
เยลลี่ไปกินเมื่อวานอ่ะ
เออ อ่ะ เอาพี่เดียป้อนเนาะ เอาเร็ว อ่ะถือเองเลย พี่อย่ากินยายากนะอย่ากินยายากนะ
ยาอะไรไม่หายนะ กินกล้วยกินกล้วย กินยาก่อนแล้วก็ไปกินกล้วยกินยาก่อน เห็นไหม กินยาก่อนนะ กินยาให้แม่ใจก่อน
แซ่บ กินแล้วไม่ต้องพูดเลย กินแล้วยาแก้วไม่ได้พูดเลยเลยแก้วลืมพูดเลยพี่น้อง มาจวดๆน้ำกันจ้ะ
ยังไม่กินกล้วยแต่กินยาก่อน
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้ออัดคลิปกับเด็กน้อย
เป็นนี้
ให้
มีจานกับช้อนมีจานมาเลย
ไม่กิน เอามากินแล้วไม่กิน
จานให้แม่เลย
ยังไม่กิน อะไรจะเอาอะไร จานเป็ด นี่เหรอ จานเป็ดน้องอยู่เนี่ย กินข้าวด้วย
<laughs> ก๊อกก๊อกฟ้าก๊อกก๊อกฟ้าดูดิ
น้ำ
น้ำ น้ำ
ไม่กินยาไม่ไหว ไม่จบสาย น่ะสายมันไม่แน่นอ่ะ
โอ้ติดแล้วเออสายมันไม่แน่น
อย่าจับนะเดี๋ยวมันไม่ติดเอามือออก
ร้อน น้ำ เปิดได้ไหม
น้องไม่กินเนี่ย
เปิดได้เลยเหรอ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อจ้ะจวดจวด
ไม่ค่อยกิน
จวดจัดฟาดบึ้มจ้ะ ข่อยทุบกระเทียมใส่หลาย เติบอยู่ไล่ไขมัน
อะไรอ่ะอยู่ดำ
ไล่ไขมันจ้ะพี่น้อง ไล่ไขมัน
สายน้ำ
เอาเบี้ยวทำดี นุ่มจังครับหนู กินผัก
ผักกาดหิน จวดจวด
กินไหม
จวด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 น้ำกัน กินมือคือเก่าพี่น้องเอ้ยก่อย
ไม่เอา มีแล้ว
อืม
มีหนู
ไหน ไม่เห็นมีเลยมีขี้มูกขี้หมา
หนูไปโรงเรียนเนี่ย
และชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ให้ช่องแก้วตาพากิน Channel ในเด้อพี่น้องเด้อ ที่จะทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อหรือตนซาดยายแก้วในเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ยายแก้วก็กราบขอบคุณเด้อปีใหม่ปีนี้ประสบความสำเร็จดูจ้าที่ว่า
กินเร็วๆ เฮ้ย
เพื่อนๆเขามากดติดตามยายแก้วเป็นกำลังใจให้ยายแก้วที่ว่า
เอาข้าวนะ
กินข้าวไปแล้ว
บางส่วนก็
กินเลยเยอะ
กดเลยบางส่วนก็กดติดตามยายแก้วกราบขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยไหมหมูปิ้ง เอาข้าวเอาข้าว
ที่เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
เอาข้าวพี่เดียว
ฮั่นแหละก็ขอให้ ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้เพื่อนๆ
อร่อยไหมหมูอร่อยไหม
เฮงๆรวยๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้เฮ็ดอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยอาชีพการงาน
ไม่ทอดเอง ดีอ่ะ ว่าดีอ่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ
ชุบชุบเดียชุบชุบ
รู้ไหม
ไปก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่รู้แกล้งกินเลย
บ๊ายบาย